มาแล้วครับขบวนตองห้านะครับ ได้อัลสตอมคันเดิมนะครับ สี่หนึ่งห้าสี่ นะครับ ทำขบวนมานะครับ
ซื้อแสนหนึ่งเนาะไม่ถูกทำไงวะ
ครับ <laughs> ช่วงออกสระบุรีมานี่พคล
ของเราแสนหนึ่งเนี่ยไม่ถูกเนี่ย
มานิดมั่นสลุงนี่ที่ทำมานะครับห้ามล้อจับทั้งขบวนนะครับขบวนตองห้า
โอ้ยผู้โดยสารเบิ่งรถมันน่าวะ มีรถเด้อมีรถมาเด้อ มีรถมามีรถมา
อ่าไปแล้วครับขบวนตองห้าผ่านบ้านแฮดแปดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับขบวนตองห้า